เอา
จิตยาบึงก่อนนี่
เอา
คุณนะ
อือหืออืม
แป๊บเดียวนึง เห็นปะ
เก็บเลยค่ะพี่จุ๋ม
เนี่ย
นี่ข้างหลังนี่เห็นไหม
เนี่ยเต็มเลยจิต
อืม
เจ้าเมื่อกี้นี่นานทั้งนานเลยนะ
อืมอันนั้นก็หลาย
คุณนะบึงใบไม้
ดอกบักใหญ่เพราะว่าบ่มีคนลงมา
เอ๊ะปกติฝรั่งเขาก็เก็บอยู่นะ
ฝรั่งก็เห็นถืออยู่ได้อล่ะถุงเขาเจ้าก็สิได้อยู่
เนาะ แต่ว่าปลามันใหญ่หรอปะ
อืม
ปลามันใหญ่ไหมกะเลย ปลาใหญ่
ปลากว้างแล้วแต่เขาสิย่างไปพอเลย อืม ตีย่าเด้ออืม
ก่อนนี่ก็หลายนี่เนาะ
โอเคค่ะ
สวยๆ
หืมเซฟบ่ อ๋อ
เก็บเพชรดีๆได้นั่งคุยกัน
เก็บเห็ดไปนั่งคุยกันนะคะ
คุยใกล้กันเข้ามาอยู่
นี่อันนี้พี่โรสอ่ะ สู้ตายนะคะ
มีความสุข
เมืองป่าเห็ดเราวันนี้อากาศดีอันนี้ก็ เอฟ ซี พี่จุ๋มคือแบบ
ดู Jittiya ได้หลายอยู่ได้หนึ่งดอกนี่ก่อนนี่
เบิ่งเบิ่ง กำมือ
กำนี่เห็นบ่นี่ยังมีอีกอยู่นี่
อืม
นี่เป็นกอนี่เก็บได้แต่เป็นกอเนี่ยเนี่ย
นั่งเก็บอยู่หม่องเดียวก็คุยกันไป
เนี่ยยังมีอีกอยู่นี่
อืม
จำไทยในกับตา
ปวดเอวปวดหลัง <laughs> เออดูแต่ว่าหังบ่
แม่นเก็บเห็ด
บ่เป็นพื้น ดอกนี่ ใบ มีใบไม้ ก่อนอ่ะ
อีจะคลิปบ่
แมน
เออคลิปอันนี้โอ้ย โอ้ยมันขึ้นสูงกัน
เก็บ
ควรนะ
ถ้าเสียงห้องนะแม่นเลยติ <laughs> ย่างมาเลยพี่รถข้างหน้าพี่รถ
ยุ้มเอาด้วยนี่
ไปนะ
นั่นบ่
เสียงห้องน่ะแม่นเลย
ระวังหันไป หันอะเข้าขวา พี่จุ๋มนี่
ไหนบ่เห็นมิแต่บอกเขาขวา
นี่เด้ เออ
เนียนบ่ วายสิเป็นดอกจะเป็นดอกจุ่มดอกไม้อีกแล้ว
พี่จุ๋ม เก็บสนุกสนานเลยค่ะ
โอ้ยเฮีย
สู้ตายนะคะวันนี้
เมื่อนี้เมื่อนี้จักโมงแล้วเฮา
ยังไม่ได้ดูนาฬิกาเลย
แต่ว่าเฮาก็มาบ่โดนเด้ล่ะ
หิวไป
บ่
ถ้าบ่รู้สึกหิวกะ
พากันไอ้รถหิววะ รถอย่าเพิ่งหิวนะ
ทางผุนก็มี
จิต โอ้ย
ค่ะ
งามเนาะ
ป่านไรมั่วไรควายเห็นปะ
งามคักเนาะ
จุปากแบบสะอ่อนน่ะสะอ่อนยี่หลี
แต่ว่า
โอ้ยเขาไปเก็บเขาไปเจอแบบนี้เด้ฝรั่งมันหิวกับปองน้อยๆมากกับบ่ได้เด้
เขาเจ้าบ่เจอ
เขาเจ้าบ่เจอ
ไอ้รถค่าตัดอยู่บ่
ข้างหน้า
รถ
หลายอยู่ฟังพี่โรดก็หลายอย่าง
ค่าตัด
โอ้ยอยู่นี่ก็หลายอยู่นี่
ขึ้นมาตุ
ไอ้รถค่าตาอันตัดเอาอยู่บ่
อืม เก็บเอาโลด
เขาตัดขาพร้อม เดี๋ยวหอดเฮาก็สี
อืมมาเรื่อยๆเลยพี่จุ๋มนะ
ไป
นี่งอยู่ในขอนนี่แต่มีนี่นี่เห็นปะ
อืม
มึงอยู่ในขอนนะจ้าเด้อ
โอ้ยหยุดงานคุ้มค่าขนาด
ขอนใหญ่เนาะ ปาดขอนกับอันนี้ก็สิซ้ำกันตัวเนี่ย เนี่ย
ม่วนคักเนาะมันคักเลยเนาะ
เนี่ย Jittiya เบิ่ง
มันคักมันแน่เบิ่ง
โอ้ย
กำ
ที่
<laughs> ลกเลย
เก็บ
อะ
ที่ที่ว่าสิเก็บเก็บรอบสุดท้ายมันสิแม่นบ่ล่ะบัด
จิต แม่นบ่ล่ะพี่โรด
เอาของไอ้รถนั่นเนี่ย
เอาเลย
บ่แม่นหมายถึง Jittiya Jittiya อีกแล้วก่อนนี่ เบิ่งด้วยล่ะ
<laughs> การเก็บเห็ดของพี่จุ๋มนี้สุดยอดมากเลยนะคะ
นะ หลายก่อนเนาะ
ไหลก่อไหลไหลพกไหลพระเนจรเลยจ้ะ
อันนี้ตัดตัดไปพร้อม
อันนี้ตายไปพร้อมสะอาดไปพร้อมจ้ะ
แม่น
ดูอันเฉพาะอันนี้
โอ้ยดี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 
เนี่ย ดูดู
เบิ้งเบิ้งช่อนี่ของพี่จุ๋มนะคะเด้อ
ตัดขาไปพร้อม ว้า
ปาดใหญ่เนาะงามเนาะ
อืมงามคัก งามอีหลี
แม่นบ่
เปิดแย้มตอนแรกอ่ะ
ห้าสิบห้าดีกรีติ
ห้าสิบห้าหกถ้าเตาไผ่มันอันนั้นก็หกสิบ แต่ว่าเตาจิตมันแห้งอะ ห้าสิบห้าองศาเออนี่ เดี๋ยวสิบอกวิธีเด้อ นี่ ก็คือว่า เอาไปต้มให้สุกวิธีลาบเห็ด
อันน่ะต้องมีซุกคือคือเห็ดบ่
ต้มให้สุกอัน เฮาก็ต้มจักสองน้ำล้างสะอาดแล้วเฮาก็ต้ม เสร็จแล้วก็ เอามาบดหรือละเอาฟัก แล้วก็เฮาก็ไปย่างเนื้อหมู ให้มันสุกเฮาก็มาบดแล้วก็ หั่นหัวหอมต้นหอม
อืม
อ่า ใส่ข้าวคั่วบักพริกใส่ปลาร้า เสร็จแล้วก็
ก็บ่เก็บ
ผสมให้เข้ากัน <laughs> เสียดกิบอันผสมให้เข้ากันแล้วก็เฮาก็ปรุงจะแบบแซ่บบีบักนาวที่หลัง
เฮ็ดคือลาบเนียนนี่บ่
เฮ็ดคือลาบเนื้อเอาผสมแต่ว่าหมูเฮาต้องไปบดเด้
โอ้ เออเออ
หมูเฮาเอามาย่างก่อน
หมูเฮาไปซับแล้วเฮาก็มาบดใส่อันข้าว
อืม
โนเอาเอาหมูเป็นชิ้นใหญ่ๆน่ะไปย่างให้มันสุกขึ้น
โอ้ต้องย่างให้สุกก่อน
แม่นย่างให้สุกแล้วก็
โอเค
เฮาเอามาบด บดเสร็จแล้วเฮาก็เอามาผสมกับอันอันเห็ดที่เฮาอัน
เดี๋ยวต้องกินฝีมือ Jittiya จากมือนึง
เดี๋ยวสิเฮ็ดโลเอ่อให้เบิ่งอยู่จ้า อันนี้บอกคร่าวๆ
เพราะว่าเพราะว่าที่คิดว่ามันอัน
ซุปเห็ดกระด้าง
มันเป็นกอแม่เบิ่งกอทีละกอ
อยู่ข้างลมนี่เป็นกออยู่แต่ว่า
สะอ่อน
เพราะว่า อืม
ว่ามารอบนี้ได้หลายกว่าสุรอบเลย
คน
รอบนี้ ว่ามันเจอเป็นกลุ่มค่ะ
เก็บมาเลยพี่รถ
มากับไปเก็บได้อยู่ดอกประมาณสองโลไปตากมือเดียว
มัน เพราะว่า เพราะว่าพี่รถอันนั้นเด้รถเก็บอยู่ข้างล่างมันก็เลย
มันดีที่บางอย่างเฮานางคุยกันไปแล้วเฮาก็เก็บไป
นั่งคุย เสสะเอ่อสวนเสเฮฮาเห็นบ่ทั้งพุ่น เป็นกออยู่ หันไป
ใช่
Jittiya โอ้อีกแล้วบ่
ปลาใหญ่บ่
อือหือ
อันได้จุ่มหนึ่งอยู่มาแม่รถ
มันค่ะก็
บ่เอาโลด เดี๋ยวเขาก็พอ
อ่ะเอาเอาเอา
Jittiya เพิ่ง เฮียใส่เฮียใส่
<laughs> เบิ่งพี่พี่ต่อเลยจ้ะ
อีพี่นี่จบเลย
อีพี่นี่สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเล่นบ่โอ้ยแต่ว่ามันเปียกๆแฉะๆเนาะ
เปียกๆก็บ่เป็นหยังเฮาก็ไปอบ แต่ว่าก็สิใช้เวลาในการอบอยู่
Jittiya
พี่มาดอกบางใหญ่เลยค่ะใต้ใบไม้
โอ้พุ่นอีกนะจิต
สุดยอดสุดยอดค่ะ บรรยากาศ
ตายแล้วคืนนี้สิบ่นอนฝันเห็ดบ่เนี่ย
ฝันเห็นแต่เห็ด
ฝันเห็นแต่เห็ดเลยนะเนี่ย
แต่ว่าดอกมือ
Jittiya แม่เดี๋ยวสิเอาเขาใส่เลยเดี๋ยวมันจำบ่ได้มันใหญ่หลาย
งวดนี้นี่ สุดยอดอีหลีจ้ะเก็บเห็ดมีแต่ดอกบักงาม
จิต ใหญ่บ่
ดอกใหญ่ๆเป็นช่อเป็นช่อ
น่ะยังมีอีกเต็มหนะจิตท่าอยู่พื้นอยู่พื้น
จ้ะ มา สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ยจิตนี่อีก โอ้ย
<laughs> โอ้ยแม่พอนะคะ ดอกอวบๆทั้งนั้นนะคะโดนน้ำฝน
โดนน้ำฝนแสดงบ้าง ใหญ่เนาะ
งามจริงๆนะคะ
งามบ่ อ่ะมีแต่ช่อสวยๆลูกบู
มีอีกไหม
ถ้าคนบ่ค่อยลงมามันก็ว่าอยู่ได้บาม
ไม่ว่าไม่ว่า
มาเก็บแม่ที่รัก ถ้ามาเก็บเห็ด
ได้สมีแล้วก็ สิเฮ็ดแล้วชั่วสินั่งเฮ็ดแล้วเด้
โอ้มีอ่ะนะมีหอยทากอยู่ข้างใน
แต่ว่ามันมีทากเด้เพราะว่ามันฝนมันตก มันก็สิมีทากเขาก็สิ ต้องปาดทุกอันเด้พี่จุ๋ม
อืมปะแม่นก็กับปาดปาดตรงกลางก็ดึงออก
เพราะว่าต้องเบิ่งได้ข้างล่างข้างหยัง
โอ้ยจีตีย่ามันอยู่ตรงนี้เดินพอดีได้นี่ Jittiya เดินเนี่ยเห็นปะ รอบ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 
อืมดอกไงแต่ว่าทาก
แม่นอยู่ เนี่ย
เก็บเลยนะคะ
ก้มหลายๆจนฮอดจะปวดเหี่ยวบ่ปวดเหี่ยว
<laughs>
ทายบัน
เอาค่ะปวดเอว เป็นดอกเป็นดอกไป แต่ว่าก็งามอยู่ เออ คลิปนี้ก็ เก็บไปกับ
เมื่อกี้นี่นะตอนที่เป็นย่าที่เจอห้องหั่นนะเอ้บ่เคย
เก็บไปก็ตื่นเต้นไป เออเดี๋ยวเฮายางโค้งไปทางนั่นแหละ
บ่เคยเห็นเป็นกลุ่มใหญ่ขนาดนั้นนะ
ไงคักวะ ไงคักเนาะ เบิ่งก่อนนี่จ้ะ โอ้นี่งามงามงาม งามอย่างคักเลย ก่อนนี้ก็งามนี่ ก่อนนี้ก็งาม
มันอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้จิต
อืมใต้ต้นอันใดที่มันออกอ่ะมันก็สิออกเด้พี่จุ๋ม
โอ้สมัยยายพินมาแล้วสิ
ยายพี่นี่
เมื่อบ้านเลยล่ะ
อยากมาเก็บคัก ซื้อตั๋วเครื่องบินให้แม่ในว่าซั่น
ที่บ้านทิ้งแม่ไปอยู่
แต่ว่าตอนนี้ก็ทิมบ่ได้ดอกเพราะว่า
พอดีขึ้นย่างเจ็ด
บ่กะ เล่ากะ
แต่เราก็ยังเรื่อยๆอยู่ตัวของเรา
ตอนเออเห็นว่าเมื่อเช้านี้บ่กินข้าวว่าซั่น
บ่
ผอมลง
อ้าวยังว่าละไป
ผอมลงหน้าตอบลงเมื่อเช้าโทรศัพท์ไปให้เบิ่งหน้าเฮ็ดตาปิบๆบ่เว้าบ่ปากแล้วตอนนี้ตอนนี้
เฮ็ดยังนะคิด
เฮ็ดพี่พี่เดมูตุง เฮ็ดอิหยังก่อหนังไก่บ่เขาเอิ้น
หลายอีหลีเนาะ หลายหลาย ถ้าเป็นว่าเป็นเพื่อนนะ
ขาขาด อืมเขาก็สิเก็บไปแล้วก็ เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ เก็บแล้วเราก็จะ เดินขึ้นกลับบ้านแล้วล่ะจ้ะ อือฮึ อันนี้ก็ ฝากคลิปไว้แค่นี้ล่ะจ้ะเบิ้ง ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบัดนี้เราก็จะย่างเก็บลง สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดอันนี้ได้บัดนี้จ้ะเห็ด เห็ดเอ่อ พี่เดมูตรง เห็ดแต่หนังไก่ว่าสันจ้ะ โอ้ก่องามเลยจ้ะ ก่องามๆเลย ดอกบักงามอีหลี งามงามงาม นี่มันสิเกิดเป็นพื้นจังสีได้จ้ะ อืมดอกบักงามเลยจ้ะ เกิดเป็นพื้นเป็นพื้น เป็นพื้นเลยค่ะ ดอกมัน มันจะเป็นซ้ายดอกบักงาม นี่เลยจ้ะมันก็เกิดเป็นซ้าย เห็ดหนังไก่ นี่จ้ะ นี่ดอกน้อยจักหน่อย
มาเป็นหมู่ฮักกันเด้อันพบกันแล้วเธอ
นี่
โลด
ก็ต้อง
พี่จุ๋ม
ตอนนั้นห้อยไหนขึ้นหากันเนาะ ก็เป็นหมู่ฉันเธอสิบ่นั่นบ่ได้เด้คุยกัน
ดู พอเนี่ย
ชั่วนี่ไหม
เธอสิมาไง
อืม
โอ้
ว่าสิกลับเราเด้นี่จ้ะมันเกิดมาพออีก
พอตอนมาเนาะ
ก็ตอนกลับ
น้ำรูดเอาเบิดบ่ได้ มันมีน้ำบักเอียงเนี่ย
สุขใจ
พุ่นนะ อันนี้ก็ช้อนหนึงพุ่นนะ บ่
บางบองเฮาก็บ่ได้ย่างไปเจอเด้
หลายหลายดอกอยู่นะ
อันนี้เฮาก็สิกลับ กลับแล้วค่ะ เก็บตรงนี้ก็ คุณ ก็จะเดินพากันกลับบ้านแล้วค่ะ
มันเกิดแดดโอ้นี่ค่ะ ค่ะ นี่มีค่ะ
ป่านี่ แดด มื้อนี้แดดออกแต่ว่าก็เย็นเด้อจ้ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ
จบแล้วบอกเอา
จบแล้วค่ะ
ราชอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> พี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว อันนี้เขาก็สิ กลับบ้านแล้วค่ะ เดิน อันนี้เขาก็สิพากันกลับบ้าน เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ